ผมอยากแวะไปเรื่องหนึ่ง ชอบมีคำกล่าวว่ารัชกาลที่เจ็ดจะมอบรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
ว่า อืม
พวกคุณเนี่ย มา ชิงสุกก่อนห่ามและพวกคณะราษฎรนี่แหละพวกเสือหิว
อืม
เนี่ยเขาเรียกศึกชิงพระคลังข้างที่ แต่ผมว่าไม่ใช่จะเล่าให้ฟังว่ามันมันมีมันมีเขาเรียกข้อโต้แย้งไอ้คำพูดตรงนี้มาว่า สิ่งที่รเจ็ดอ่ะเคยเขียนรัฐธรรมนูญจริงไหมจริงแต่เป็นรัฐธรรมนูญเชิงรูปแบบว่ามีรัฐธรรมนูญแต่ไม่ได้แก้อะไรเลย ใช่ไหมคุยกับฟรานซิสปีเซ
อ่า
เล่มที่หนึ่งเขียนมาชัดเจนเลยอำนาจอธิปไตยทั้งปวงเป็นของกษัตริย์อ้าว แล้วมันจะแก้อะไรอ่ะมันก็แค่เขียนเป็นรัฐธรรมนูญเป็นรูปเล่มมีแค่รูปเล่มมีหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาแต่ไม่ได้เปลี่ยนอะไร อีกเล่มหนึ่งคุยกับ ชัยสักคนที่ผมจำชื่อไม่ได้โทษทีเขียนกับพระศรีวิสารวาจา
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
เทียนเลี้ยงหุ่นตระกูลเนี่ย ก็ไม่ต่างกัน มันก็เป็นเขาเรียกอย่างเงี้ยมันก็วนอยู่เลยว่ากษัตริย์อำนาจอยู่กษัตริย์แค่ตั้งเป็นคณะรัฐมนตรีบริหารแทนแต่สุดท้ายกษัตริย์มีหน้าที่แต่งตั้งและถอดถอนได้ทั้งหมดเลย ไม่มีอะไรเกี่ยวกับราษฎรและประชาชนทั้งปวงเลย แล้วพวกคณะราษฎรเขาถือว่าเป็นเขาเป็นราษฎรเป็นประชาชน นะ มันก็คือการเปลี่ยนแปลงคำว่าปฏิวัติก็คือกลับไปสู่อะไรก็ตามไปสู่ศูนย์แล้วคุณเริ่มใหม่
นี่คือความ
revolution ใช่
เข้าใจผิด
อืมอยากจะบอกว่าอย่าบอกว่าชิงสุกก่อนนะเพราะว่ารัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่เจ็ดจะมอบรัฐธรรมนูญให้อยู่แล้ว
ประการที่หนึ่ง
มันฟังแล้วมันจักจี้ คุณไปอ่านดีเทลก่อนปีศาจอยู่ในรายละเอียดไปอ่าน